โอ้ย ถึงเที่ยงคืนสักที เอิมได้ข่าวเขาดัดแปลงที่นี่ใหม่ให้ไม่มีประตู คราวนี้เล่นยากแล้ว อืม ให้ไปสำรวจห้องต่างๆ เปิดไฟ แล้วก็มีหน้ากากด้วย ไม่รู้ทำอะไร โอเค ดูกล้องก่อน cam cam เท่าไหร่วะ cam หนึ่งมา จัดมาเลย มา cam ที่หนึ่ง cam ฟ็อกซี่ เราเห็นฟ็อกซี่อยู่ กล้องขยับได้ด้วย โอ้โห โอเค เราดู cam ที่สอง cam ที่สองตรงนี้นี่เอง อืม อยู่ตรงฝาประตูเรา โอเค cam ตรงนี้ อืม เราเห็นแล้ว โอเค cam ที่สี่ ไม่ต้องพูดถึงโรงอาหารแน่นอน cam สุดท้าย cam ที่ห้า เวทีนั่นไง น่ะเป็นไง อืม โอเค อาจจะกล้องดับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ้าว วันนี้หาย เฮ้ย ทำไมกล้องดับ หายเป็นตัวอะไร What ฮะ ลองเปิดกล้องดูอาหาร โห บอนนี่ชิก้า เห็นแล้ว ผมกลัวแล้วครับ เฮ้ย อยู่ cam ฟ็อกซี่ได้ไงวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เปิดไฟเนี่ยใส่หน้ากาก <laughs> มาดีเด็กโอ๊ยกะ ฮ่าฮ่า เมื่อกี้ประตูล้ม ไป อือฮึ จะเปิดกล้องต่อที่ครับรออะไร โอ้โห ตอนนี้ตีสามแล้ว เอาไงดี ตอนนี้ตีสามแล้วเว้ย แบตกูเหลือครึ่งเว้ย ดีพวก เราก็วันนี้ เปิดไฟแป๊บ เฮ้ย ใส่หน้ากาก <laughs> เฮ้ย นี่มัน Freddy นี่หว่า ไปละ เฮ้ย มันควายหรือมันควายวะเนี่ย เปิด เฮ้ย เปิดกล้องแป๊บ โอ้โห ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย อะไรวะเนี่ย อาอาจจะ อืม อะไรวะ อ่ะ เปิด cam อีก cam หนึ่ง cam ฟ็อกซี่ มันคงจะไม่วิ่งมาใช่ไหม ติ้ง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 ตังตังตังเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ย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 ใส่หน้ากากใส่หน้ากากเนี่ย อ้าวอันนี้มัน Freddy ดีกว่าไป กูล้ม สงสัย Freddy แม่ง หุ่นยนต์ไม่มีมาตรฐาน โอเคเปลี่ยน cam ซีฟ็อกซี่กลับไปที่เดิม เป็น cam อีก มีระเบียบเรียบร้อย น่าสลวยสวยเก๋ อืมเป็นไง ชิก้า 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 เฮ้ย ชิก้า ชิก้า ชิก้าอยู่ไหน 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 อยู่นี่นี่เอง เฮ้ยมันอยู่ตรงประตูแล้วอะ ทำไงอะ โอ๊ย ทำไงดีวะโอเคแบบนี้ต้องทำใจมาด้วยใส่หน้ากากไม่ได้แดกกูดูล้อกูไปแล้วเฮ้อ ยี่ฝากไว้ก่อนเถอะ Freddy อะไร แบตใกล้หมดแล้วนุ้ย เออก็ได้ แบต ทำไมไปเร็วจังวะเออใช่บอลนี้ เนี่ย แบตจะหมดไปในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์ อาจารย์ ปาแบตหมด อะไรวะ แบตหมด เฮียกูมองอะไรไม่เห็นเฮียตึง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 อีเซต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 วิ่งสิครับรออะไรนะครับตอนนี้ตีห้าสิบเก้านะครับโอ้โหนะครับเข้าไปที่สแตแตะ อืมกูไม่รู้ว่ากูว้าหมานี่ได้ไงทีแม่ง เอาละเพื่อนมีอะไรจะสาเสียก่อนตายไหม เออไม่มีครับ พูดแบบนี้ตลอดเลยแต่ในความเป็นจริง มีใช่ไหม ไอ้ Freddy เจ้าเดิมมาอีกแล้ว ฟ็อกซี่มาอีกแล้ว ไอ้ Freddy หุ่นยนต์ที่ไม่มีมาตรฐานด่ากูว่ะ เออเปล่าไม่มีอะไรครับเออ เอาไงดี เดี๋ยวห้าสิบเก้าสิบเก้า แปดขาแม่งโคกอ่าไม่ได้แดกโลกไปแล้วติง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  ติง หนีฝากไว้ก่อนเถอะหนีฉันจะฆ่าแกไอเด็กชั่ว ติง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 ไป สะใจเว้ย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใครไม่ชอบอย่าลืมกดซับนะครับ กวนตีนเขาชาวบ้านเขาไปทั่ว